ถึงคนที่อยากจะพูดให้รู้เรื่อง แต่คนอื่นก็หาว่าเราพูดไม่รู้เรื่อง มีวิธีแก้ง่ายๆ ที่จะทำให้คุณพูดได้ตรงประเด็น พูดแล้วคนเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นครับ คุณรู้ไหมครับว่าสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้คนเราพูดไม่รู้เรื่องนั้น เป็นเพราะว่าเราพูดหลายเรื่องเกินไป จนคนฟังไม่รู้ว่า เฮ้ย ตกลงเรื่องไหนสำคัญกันแน่ และถ้าคุณอยากพูดเป็นประเด็นชัด คุณฟังวิธีการดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 คุณถามตัวเองชัดๆเลยว่าคุณจะพูดเรื่องอะไรกันแน่ ส่วนใหญ่ที่คนฟังบอกว่าพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง เป็นเพราะว่าเขาอะฟังจบแล้ว แต่เขาก็ยังไม่รู้เลยว่า คุณน่ะต้องการจะบอกอะไรเขา อย่างล่าสุดมีคนโทรมาหาผมแล้วก็บอกว่า ฮัลโหล คุณไอเฟลเหรอ เดี๋ยวช่วยส่งเข้าอีเมลหน่อยได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ดิฉันโทรไปหาหลายๆคนแล้วด้วย เฮ้ย เขากำลังพูดอะไรอยู่ มาถึงพูดกิริยาการกระทำเลย แต่ไม่มีประธานหรือว่าผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำอะไรงงไปหมดเลย เพราะว่าคนพูดเนี่ยเขาไม่ได้มาบอกก่อนว่าจะพูดเรื่องอะไร ภายหลังเนี่ยหลังจากผมไม่เข้าใจก็เลยทักไปคุยในแชทก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วเหมือนเขาจะต้องการปลดล็อกเพจ Facebook เพราะเพจเขาเนี่ยโดนล็อกอยู่ แล้วทีนี้เหมือนกับต้องส่งข้อมูลเนี่ยไปที่อีเมลศูนย์ของ Facebook นี่แหละ นี่คือใจความสำคัญครับ พอเราได้คุยกันในแชทเนี่ยเราถึงได้เข้าใจว่าเขาต้องการจะสื่อสารอะไรถูกปะ แต่พอมาใช้ในการพูดคิดอะไรตอนนั้นก็พูดเลย ไม่ได้บอกคนฟังว่ากำลังจะพูดเรื่องอะไร อ่ะ ถ้าสมมติเปลี่ยนใหม่เขาโทรมาแล้วบอกว่า สวัสดีค่ะคุณเอเฟล เนี่ยพอดีว่า Facebook เนี่ยโดนบล็อก แล้วเหมือนกับเขาต้องการให้ส่งข้อมูลต่างๆไปที่อีเมลของศูนย์ Facebook เนี่ยค่ะ ก็เลยอยากที่จะให้คุณเอเฟลเนี่ยช่วยส่งข้อมูลตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ เนี่ยมันคือการเกริ่นนำขึ้นมาก่อนว่า พอดี Facebook โดนบล็อก แล้วก็อยากจะปลดบล็อก เอาจริงๆมันก็คือการพูดชื่อเรื่องนั่นแหละ แต่เพื่อให้มันเป็นธรรมชาติเราก็ต้องเกริ่นนำปกติทั่วไปว่า ฉันต้องการจะบอกเขาว่า Facebook เนี่ยถูกปิด แล้วฉันอยากที่จะปลดบล็อก Facebook นี่จริงๆมันมีแค่นี้ครับที่ต้องคิดภายในตัวเองให้ชัดก่อน แล้วค่อยสื่อสารออกมา ไม่ใช่อยู่ๆพูดขึ้นมาเลย คนฟังก็สงสัยแน่นอนว่า เอ้ย มันเรื่องอะไรวะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ต่อมาข้อที่ 2 ถ้าวันนี้คุณโดนคนอื่นหาว่าพูดจาไม่รู้เรื่อง พูดอะไรก็ไม่รู้จับประเด็นไม่ได้สักทีหนึ่ง แล้วจะพูดจายังไงล่ะ ให้คนเขาจับประเด็นในสิ่งที่คุณพูดออกมาได้ ง่ายมากๆ สมมติว่าวันนี้คุณจะพูดเรื่องการคิดบวก ให้คุณมองเหมือนกับว่าเรื่องการคิดบวกเนี่ยอยู่ในวงกลมหรือว่าวงเวียนของคุณ คือถ้าคุณจะยกตัวอย่าง มันก็ต้องอยู่ในวงกลมของการคิดบวก หรือว่าจะยกเหตุการณ์สถานการณ์หรือสตอรี่เรื่องเล่าอะไรก็แล้วแต่ มันต้องอยู่ในวงกลมหรือเกี่ยวกับการคิดบวกเท่านั้น อย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณกำลังเล่าเรื่องว่าการคิดบวกเนี่ย เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่มันจะมีสิ่งที่ดีอยู่ในเหตุการณ์นั้นเสมอ คุณต้องมองหาให้ได้ครับ เช่นถ้ารถติดคุณจะหาสิ่งที่ดีงามในขณะที่คุณนั่งอยู่ในรถได้ยังไง แทนที่จะพูดว่าโหรถติดแล้วเหรอ ไปสายแน่ๆเลย ลองเปลี่ยนเป็น รถติดก็ดีเหมือนกันนะ จะได้มีเวลาฟังหนังสือเสียงช่อง Amazing Storytelling นานๆ อ่ะ อันเนี้ยไม่ว่าจะยกเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่มันยังอยู่ในวงกลมในส่วนของการคิดบวก แต่ถ้าอยู่ดีๆอยากเล่าเรื่องอื่น อย่างเช่น ชาวญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆก็เป็นคนที่มีความคิดที่น่าสนใจ ทุกๆวันในการตื่นมา เขาก็จะตื่นมาด้วยใจที่เป็นสุข ด้วยใจที่มีความรักในสิ่งที่เขาทำ ทำให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเจริญก้าวหน้ามากๆ แล้วก็ไม่ว่าของจะแพงแค่ไหนคนก็ยอมที่จะจ่ายเงินให้มันไป เราเรียกหลักคิดตรงนี้ว่าอิคิไก เอ๊ะ ถึงแม้ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องความคิด แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับการคิดบวกอยู่ดีถูกปะ เรื่องเล่าตรงนี้ไม่ได้อยู่ในวงเวียนของคุณเลยครับ ประเด็นที่พูดแล้วมันไม่รู้เรื่องเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาหรือคนฟังไม่รู้ว่าเรื่องที่คุณพูดมาสรุปแล้วเรื่องไหนมันสำคัญกันแน่ จะอิคิไกหรือว่าการคิดบวกสรุปอย่างไหนสำคัญกว่ากัน ฉะนั้นเวลาที่คุณพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้คุณจับประเด็นใหญ่ที่สุด ไม่ว่าคุณจะพูดเกี่ยวกับเรื่องเล่าหรือการยกตัวอย่างเหตุการณ์อะไรก็ตาม ให้คุณจับทั้งหมดเหล่านั้นมาอยู่ใต้ประเด็นใหญ่ที่ชื่อว่าการคิดบวก ถ้าคุณทำได้แบบนี้คนก็จะเห็นความสำคัญของการคิดบวก เวลาที่คุณพูดมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆครับ ต่อมาข้อที่3 ถ้ามีคนมาหาว่าเราพูดจาวกไปวนมา มันจะมีอาการพูดประมาณว่าพูดซ้ำพูดย้ำอยู่ที่เดิมไม่ไปต่อข้างหน้า ส่วนใหญ่ผมจะเจอกับคนที่อายุเยอะมากๆ คนหนึ่งมาคุยกับผมว่าเนี่ยลุงชอบไปเที่ยวที่เชียงใหม่มากเลยนะ เพราะว่าจังหวัดนี้เนี่ยอากาศดี อากาศสบาย มันไม่เหมือนกับกรุงเทพอะนะ กรุงเทพมันจะค่อนข้างอากาศเป็นมลพิษ แล้วก็อากาศค่อนข้างจะไม่บริสุทธิ์ ไม่เหมือนกับเชียงใหม่ เชียงใหม่เนี่ยอากาศจะดีมากเลยนะ อากาศมันบริสุทธิ์อะ เห็นปะ คือพูดไปสักพักหนึ่ง จะไปต่อในกรุงเทพแล้ว อ่ะ ย้อนกลับมาที่เชียงใหม่เหมือนเดิมว่าอากาศดีอากาศบริสุทธิ์ทั้งที่พูดผ่านมาแล้ว นี่คืออาการที่พูดพูดพูดไปข้างหน้าแล้ว แล้วก็วกกลับมาพูดถึงเชียงใหม่อีก หรืออาจจะพูดซ้ำทับประโยคเดิมครับ อย่างคนที่ออกมา present หน้าห้องก็มีอาการแบบนี้เหมือนกันพูดวกไปวนมา เพราะในขณะที่พูดหน้าเวทีมันตื่นเต้นไง ก็เลยลืมเนื้อหาข้างหน้า เลยไปเอาเนื้อหาข้างหลังมาพูดซ้ำเดิมครับ อย่างเช่น วันนี้ครับผมจะมาพูดในเรื่องของ การลดขยะในมหาวิทยาลัย ก็ต้องบอกตรงๆว่าอันนี้ผมก็เตรียมมานานมากๆแล้วก็ตั้งใจที่จะเตรียมเนื้อหานี้แบบสุดๆจริงๆนะครับการลดขยะตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดแผนในเรื่องของการลดขยะให้ดูนะครับที่เราตั้งใจเตรียมกันมากัน นี่มันจะมีความซ้ำหรือคำซ้ำเยอะๆครับ แล้ว มันเหมือนกับเอาเนื้อหาข้างหลังมาพูดเพื่อถ่วงเวลาครับ มันก็เลยวกไปวนมาคนฟังก็เลยรู้แล้วรู้แล้วคือรู้แล้วว่าตั้งใจทำมานานมากเมื่อไหร่จะเข้าประเด็นฮัลโหล ฉะนั้นถ้าจะหายขาดจากอาการนี้ต้องฝึกเรียงลำดับความสำคัญครับ ง่ายมากๆลองเรียงจากเหตุการณ์ดูก่อน ในอดีตปัจจุบันแล้วค่อยไปอนาคตหรือว่าเรียงเป็นข้อๆเป็นตัวเลข1 2 3 4 5ให้จบก็คือจบเลยนะครับหรือเรียงจากเรื่องใกล้ตัวไปเรื่องไกลตัวครับ แล้วให้เรานึกเป็นภาพเวลาที่เราพูดเนี่ยเช่นภาพที่1เราเห็นภาพในการพูดอะไรสมมติว่าทุกครั้งเวลาที่ผมเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นผู้ดำเนินรายการหรือเป็นวิทยากรก็แล้วแต่ผมจะนึกเป็นภาพเลยครับว่า อนาคต ฉันจะต้องพูดภาพเกี่ยวกับอะไรสมมติว่าพูดเรื่องการคิดบวกเหมือนเดิมนะอ่ะ ภาพแรกก็เป็นสมองก่อนการคิดบวกสำคัญอย่างไรภาพที่2จะเป็นในเรื่องของ เหตุการณ์ที่อยู่บนรถก็นึกถึงรถคันหนึ่ง หรือคุณจะจดเป็นประเด็นเป็นข้อๆพอแล้วไว้ในกระดาษแล้วก็เวลาออกไปพูดก็สามารถดูได้เป็นระยะระยะแล้วขยายความเอาคือบางทีแม้แต่ในการพูดในระดับการสนทนาก็เป็นครับอย่างผมเคยเจอ มีรุ่นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็เดินมาให้เราช่วยงานเนี่ยก็พูดแบบเร็วมากเลยนะตอนนั้นคือเดี๋ยวมาทำอันนี้นะจับไมค์พูดเป็นพิธีกรนะ2คนเลยน้องกับอีกคนนึงพี่จะต้องแวะไปทำอย่างอื่นเดี๋ยวก็ตามตากล้องไปด้วยแล้วก็หายไปเลยคุณ ผมฟังไม่ทันแม้แต่คนที่เป็นพิธีกรที่อยู่ข้างๆผมที่เป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยก็งงครับทั้งสองคนงงหมดเลยว่าเฮ้ยเขาพูดอะไรวะผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้เรียงลำดับความสำคัญครับแล้วพูดเร็วมากคนก็เลยใช้สมองเรียงตามไม่ทันอีกต่างหากไม่จับประเด็นไม่ทันด้วยว่าจะต้องยังไงต่อซึ่งถ้าลองเปลี่ยนใหม่ เหมือนเดิมเลยครับพูดเรื่องเดิมน้องเดี๋ยวน้องไอเฟลแล้วก็น้องบีเนี่ยนะคะเดี๋ยวเชิญเป็นพิธีกรทั้งสองคนเลย เราจะดำเนินรายการเนี่ยหน้าห้องสัมมนาซึ่งจะมีบูธตั้งเรียงกันเป็นแถวเลยนะคะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงตรงเนี่ยเราจะเริ่มเป็นพิธีกรที่หน้าห้องพร้อมกันทั้งสองคนเพื่อที่จะเรียกแขกให้มาดูบูธกันเยอะๆวิธีการก็คือให้น้องเนี่ยพูดตามสคริปต์ได้เลยว่า 1 น้องจะต้องทำอย่างนี้ 2 น้องต้องทำแบบนี้ 3 น้องต้องทำแบบนี้ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะจ๊ะที่เราจะได้เป็นพิธีกรกัน เห็นปะ นี่คือการพูดครบไง ใครทำอะไร ที่ไหนเมื่อไหร่ทำไมต้องทำ แล้วจะต้องทำยังไง ใครก็คือตัวผมแล้วก็เพื่อนของผมนั่นเอง ส่วนทำอะไรคือเป็นพิธีกร ที่ไหนคือหน้าห้องสัมมนา แล้วก็มีบูธเต็มไปหมดเลย เมื่อไหร่คือตอนบ่ายโมงตรง ทำไมต้องทำ เพราะว่าจะได้เรียกแขกเรียกลูกค้ามาดูบูธ และสุดท้ายคือทำยังไงบ้าง 1 2 3 นี่คือการพูดเรียงลำดับความสำคัญ ถ้าเราพูดได้แบบนี้ไปฝึกแบบนี้มาเราจะไม่พูดจาวกวนเลยครับ ใครก็ตามที่อยากจะพูดจาให้ตรงประเด็นเข้าประเด็นแล้วเรียงความสำคัญเก่งๆลองไปฝึกการเป็นพิธีกรดูนะครับ เพราะว่าในงานหนึ่งงานเนี่ยจะมีสิ่งที่ต้องทำประมาณ10กว่าอย่าง คนที่เป็นพิธีกรก็ต้องมีหน้าที่ในการเรียงว่าอะไรมาก่อนอะไรมาหลัง อะไรคืออันดับที่1อันดับที่2อันดับที่3ที่4ต้องบอกความจริงว่าหลายๆปีนู้นสมัยก่อนเลยนะครับผมก็โตมาจากการเป็นพิธีกรมันก็ต้องเรียงลำดับความสำคัญอยู่แล้ว ต่อมาข้อที่4สำหรับใครก็ตามที่พูดกับคนอื่นไม่รู้เรื่องอาจจะมาจากการที่เราใช้ภาษาไม่ถูกกลุ่มเป้าหมาย อย่างเช่นเคยเจอเด็กคนหนึ่งที่แบบเขาเก่งมากๆนะเรียนเก่งหัวฉลาดมากๆแล้วก็ เรียกว่ามีความรู้ในด้าน IT สูงมากๆซึ่งเวลาเขาคุยกับเราเรื่องคอมพิวเตอร์เราจะงงมากไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ คุยกันคนละภาษา คุยกับคนอื่นก็ไม่เข้าใจ มันจะมีศัพท์เทคนิคศัพท์เฉพาะทางเยอะแยะไปหมดเลยหรือแม้แต่บางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ศัพท์เทคนิคผมก็เห็นบางคนนะที่แบบเฮ้ยเก่งภาษาอังกฤษมากพูดไทยคำอังกฤษคำซึ่งคนฟังบางทีไม่ได้มีความรู้ในระดับเดียวกับเราไงต้องเข้าใจตรงนี้นะคุณ ดังนั้นเวลาที่คุณพูดอะไรก็แล้วแต่ด้วยภาษาเฉพาะทางหรือว่าอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ภาษาไทยหรือไม่ใช่คำศัพท์ทั่วไปที่คนเราจะใช้บ่อยในระดับการสนทนาให้คุณแปลทุกครั้ง อย่างเช่นผมจะพูดว่าการที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้เขาใช้หลักของอิคิไก แปลว่าอะไรมันคือความหมายของการมีชีวิตอยู่หรือการที่คุณอยากจะตื่นมาทำมันทุกๆเช้าโดยที่ไม่มีใครมาบังคับ มันจะทำออกมาด้วย passion จะทำออกมาด้วยแรงปรารถนา จากภายในของคุณเหมือนกับการที่คุณไปจีบสาวเนี่ยไม่มีใครมาบังคับใช่ไหมครับเราทำออกมาจากใจทำออกมาด้วยความรัก จากภายในของเราจริงๆเนี่ยคือคุณต้องแปลทุกครั้งผมแปลทั้งอิคิไกความหมายของอิคิไกคืออะไรบวกถึงเมื่อกี้มีคำภาษาอังกฤษไปด้วยใช่ไหมครับมีคำว่า passion ผมก็แปลให้อีกคำว่าแรงปรารถนา มันเหมือนกับการที่เราต้องใช้ของวิเศษของโดเรมอนที่เราเรียกว่าวุ้นแปลภาษาใครกินวุ้นนี้เข้าไปก็จะพูดกับคนบนโลกได้ทุกภาษาเลย เราถึงจะเป็นคนที่พูดรู้เรื่องอย่างแท้จริงครับ ข้อที่5เป็นข้อสุดท้ายที่โคตรสำคัญใครฟังมาไม่ถึงตอนนี้โคตรพลาดครับ เวลาที่คุณพูดอะไรก็ตามนะจริงๆแล้วสมองของเราเนี่ยจะจำตอนต้นกับตอนจบได้ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าสมมติคุณเพิ่งดูหนังที่โด่งดังมากๆดูจบเลยแล้วก็มีคนมาถามตอนจบคุณตอนอวสานมันเป็นยังไงคุณจะเล่าได้ไหมครับแน่นอนว่าโอ้โหเรื่องแบบนี้ง่ายมากๆหลับตาเล่าได้เลยว่าตอนจบเป็นยังไงแต่ถ้าให้เล่ากลางๆเรื่องคิดว่าเนื้อหาจะครบไหม แน่นอนว่ามันต้องขาดอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าคุณพูดมาตั้งแต่ต้นจนถึงกลางเรื่องแล้วตอนจบนี่คือคุณจะต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆเพราะว่าบางทีเวลาที่คนฟังคุณบางทีอาจจะมีการใจลอยหรือบางทีเราอาจจะพูดตอนต้นกับตอนกลางได้ไม่ดีครับ แต่ตอนจบอ่ะคนฟังต้องจำได้ว่าคุณมาพูดเรื่องอะไรซึ่งคุณจะต้องสรุปทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะพูดมาเป็นข้อๆคุณก็อาจจะสรุปรายการเหมือนกับแม่ค้าก็ได้ครับเคยไหมเวลาที่เราสั่งอาหารไปแล้วเราจำไม่ได้แม่ค้าก็ต้องทวนสรุปแล้วคุณสั่งรายการนี้ใช่ไหมคะ1ส้มตำปูปลาร้า2คอหมูย่าง3เนี่ยเห็นไหมเราก็จะจำได้ฉะนั้นคุณอาจจะสรุปเป็นข้อๆ หรือว่าจะเอาใจความสำคัญเนี่ยมาพูดตอนจบอีกรอบก็ได้ อย่างเช่นพูดเรื่องการคิดบวกในตอนแรกใช่ไหมพอจบแล้วก็เอาใจความสำคัญเลยว่า ฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างรวดเร็วสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือการคิดบวก ถ้าคุณคิดบวกได้ในทุกวันคุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต เนี่ยสรุปแบบนี้ง่ายๆแน่นอนที่สุดว่าคนก็รู้แล้วว่าเรื่องทั้งหมดที่คุณพูดมามันหมายความว่ายังไงเรื่องมันเป็นยังไงและนี่คือ5ข้อให้คุณลองเอาไปฝึกใช้ดูใครที่ชอบเรื่องการพูดการเจรจาการโน้มน้าวใจคนตอนนี้ เปิดกลุ่มให้เข้าฟรีพูดพิชิตใจแบบคนเจ้าเสน่ห์ใน Facebook คุณสามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มได้ด้วยการกดเข้ามาในลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าตรง description นะครับ ถ้าใครชื่นชอบ episode นี้พิมพ์ใต้โพสต์นี้เลยครับว่า ฉันพูดได้อย่างดีเยี่ยมใครพิมพ์ใต้คอมเมนต์ขอให้คำพูดของคุณฝังลงไปในจิตใต้สำนึกเวลาที่คุณพูดกับใครก็แล้วแต่ขอให้คุณพูดได้ตรงประเด็นพูดแล้วคนเข้าใจครับแล้วเดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้กับคุณในช่วงเช้าๆนะครับ ยังมีจิตวิทยาการพูดการชนะใจคนอีกเยอะแยะมากมายในช่องนี้นะครับถ้าคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆกด Subscribe กดปุ่มติดตามกดสั่นกระดิ่งแล้วคุณจะไม่มีทางพลาดเนื้อหาดีๆแน่นอนครับพบกันใหม่ใน episode ต่อไปกับผม I Feel Amazing Storytelling ครับ